ข้าวมันใหญ่เด้อ โอ้ โหจะได้ข้าวมาก โอ้ โอ้ เอ้ยละลายละลายละลาย เอ้ยละลาย โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ ก็ เมื่อวานเทสไปแล้วในนา ค่อนข้างที่ว่าจะหล่มแต่วันนี้ นี่ ป่าบัว นี่นะครับผม ก็เป็นนานั่นแหละแต่ว่ามันโลมนะครับ แล้วก็ มันก็มีหญ้าแต่ว่าเขาเคยทำนานะครับทีนี้จะย่ำทิ้งอันนี้ก็ร้อยรถปั่นลงมาปั่นครับแต่ว่าปั่นได้ไม่หมดนะครับผม ก็จะเหลือเป็นโซนนู้นก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้แหละตัวหัวม่วงนะครับตัวนี้ ลงไปลุย อันนี้เขาจ้างนะครับจ้างอันนี้ผมไม่ได้ทดลองนะครับจ้าง เจ้าของนาเนี่ยยืนเนี่ย อันนี้เจ้าของนานะครับแต่ว่ารถมันติดก็ จ้างมาย่ำย่ำทิ้งเฉยๆนะครับย่ำให้หมักให้มันแบบเน่าๆไปนะครับเพราะว่ารถปั่นเขาลงไม่ได้เดี๋ยวก็ พอดีเลยผมก็อยากลองรถด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ไปลุยงานไปแล้วนะยี่สิบไร่นะครับ โอเคผ่านนะครับระบบที่ว่าทำมาใหม่นะครับ หญ้าจะพันขุบหรือเปล่าเนาะ กลัวหญ้ามันพันลูกขุบนะครับ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ ถ้าไม่พันก็น่าจะไปได้สบายนะครับ เนี่ยผมกลัวอ่าหญ้ามันพันขุบเฉยๆนะถ้าพันขุบแล้วมันแกะยาก โอ้เห็นริบๆนั่น โอ้เห็นแต่หัวปุ๊บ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  แล้วคนขับก็ใส่เสื้อสีเขียวด้วยนะครับหญ้ากับเขียวไม่รู้ อ่า ขับโดยช่างนั้นวันว่างๆนะครับ โอ้เห็นแต่หัวปิ๊บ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  ยังไม่กล้าบุมบามลงไปนะครับ แต่ว่ากลัวก็อย่างว่านะกลัวหญ้ามันพันลูกขุบอย่างเดียวนะครับผม จากนั้นบอกไปได้นะครับ confirm แต่เมื่อกี้ลองลองแบบเอ่อ sample sample ไปรอบนึงก่อน อ่าปกติเขาก็ทำนาอยู่นะครับแต่นี่ว่านามันหลบเขาก็เลยปล่อยทิ้งไว้เนี่ยสังเกตกอข้าวนะกอเบลอเบลอเลย เฮ้ย ปีกอข้าวโอ้ โอ้ ต้องระวังเลยนะครับเพราะกอข้าวมันใหญ่ มีป่าบัวด้วย โอ้มาแล้ว ระวังเด้อช่างนั้น กอข้าวมันใหญ่เด้อ โอ้ โอ้ โอ้เสียดายข้าวนะผม ผมว่า step นี้ก็โอเคนะครับ โอ้มองไม่เห็นเลยอ่ะมันสูงจัดนะครับ นี่มาแล้วเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้เสียความ โอ้ <laughs> เด้คนขับ เอ้ยต้องค่อยๆหยอด โอ้ แหกโอ้ต้องปล่อยนะครับมันแถมาไงต้องปล่อยมัน เพราะว่าถ้าเราจะเขินให้มันตรงเดี๋ยวคว่ำนะครับ มานี่อีกแล้ว โดดหนี โอ้จะได้ข้าวมาก โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหคนขับก็โหดโหดเหลือเกิน นี่ โอ้ ไป แต่ว่าข้าวนี้เจ้าของก็ให้ย่ำให้ย่ำทิ้งเลยนะครับ ก็ จะบาปกรรมหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเจ้าของก็สั่งนะครับเจ้าของก็สั่งให้ย่ำทิ้งเลย เออ โอ้ สุดยอด โอ้ เหมือนจะเป็นร่องรถเกี่ยวเก่าด้วยนะครับทุกคน มันก็เลยดุกดักดุกดักดุกดัก โอ้เพิ่งเคยเจอนะครับเฮ้ยลูกเฮ้ยเดี๋ยวไปปล่อยให้แม่มันเอ็กเอ็กลงแล้วเอ็ก
เฮ้ยไอ้ชิบหาย ตอนนั้นโทรไอ้แกเอ
ใครเอา
มันตอนน้อย
โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวไปปล่อยให้แม่มันนะครับลูกนกเป็ดอ่านกเป็ดใหญ่นะครับนี่มันอยู่ในป่านะนี่ นี่นะครับ สนจับได้ไหม
อ่าปล่อยเลย
เออเดี๋ยวไปให้แม่มัน ห่อไว้ห่อไว้หมดยังหมดแล้วมั้ง
น่าจะหมดแล้วพี่ เมื่อกี้เหมือนมีนกอีลุงด้วยแล้ว
มันไปแล้ว
มันเข้าไปนู่นแล้วออกไปแล้ว
หมดยังโดน
หมดแล้วพี่หน้าหน้าหมดแล้ว มีก็มีหลุดด้านหลังนะ
ไปเอาไปให้แม่มัน จับมาปล่อยนะครับเดี๋ยวรถเหยียบ แม่มันไม่น่าจะไปไกลนะครับ น่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ อย่าไปติดรอบเขาเด้อ ไหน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  จับดูดินี่อุ้ย
เออเอาจริงจริงจริง
เอ้ยไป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  ไปโอ้ยดำน้ำเลยเนี่ย
เออ
เออ กี่ตัวนะสามแล้ว
โอ้โห
โอ้โหรถเหยียบ
ออกหลังไปตัว
ไหนอ่ะเอ้ยไปนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่ที่เดียวกันนี่ฮิฮิ ไป
เอาในทางนู้นนู้น
งนไปงน อ่าเดี๋ยวแม่มันก็
ทางนู้น
<laughs> ไปติดติดติดไรโดนติดตะข่ายแล้ว
เอาหายเอ้
เอา
ย เอ้ย
เอาติดอีก เออจะปล่อยให้ลูกเขารอดนะมัน อ่าเดี๋ยวแม่มันก็มาหานะครับ
มีปลาด้วยมั้ง
ไม่มีแล้วมั้ง ไป โน่นไปโผล่นู่นแล้วปล่อยไปเราหนีเลย นี่ ปล่อยนกเรียบร้อย ภารกิจ สงสัยน่าจะมาไข่ไว้ ฮะ โอ้นกกวัก เออเริ่มเละแล้วนะครับ ใช้งานได้ ทุกสถานการณ์จริงๆ บุ้มบุ้ม โอ้ โอ้ ต้องให้ขาโหดช่างนั้นครับนะครับ ปลาไม่มีเลยอ่ะ โอ้ ฮ่า เสื้อก็เขียวยาก็เขียว ใช้ได้นะครับรอบกลางก็ไปดีนะครับ <laughs> เกาหัวเกาหัว ยังไงบอกพามาเล่นอะไรนะเนี่ย โอ้ โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น ลอยแล้วปั่นเขาลงมาปั่นแล้วนะครับแต่ว่ามัน น่าจะเหนียวเหนียวนะพันล้อก็เลยปั่นได้ในหน่อยเดียวนะครับ เลย โอ้โห ปุ้ม โอ้ โอ้ โอ้เกาะนี้น่าจะเป็นรอยล่องรถเกี่ยวนะครับ เฮ้ยละลายละลายละลาย เฮ้ยละลาย โอ้ดินดินจมจมจม โอ้ เกียร์สอง โอ้ยเกียร์สองไปไหวอ่ะ โอ้ไปไหวแต่กระดันหน่อยนะครับ เออกำลังดีจริงๆนะครับ สเต็ปนี้โอเคเลย โอ้สันนี้น่าจะลึกอยู่ ถ้าสังเกตจากข้างนั้นตะตะมันตะแคงนะครับ โอ้ เดี๋ยว เฮ้ยละลายก็ โอ้โหลากแกสองด้วยอ่ะ โอ้โอ้ โอ้สบาย มา โคตร โอ้ โอ้โห ขับโหดแท้ ก็จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกหน่อยเดียวแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของก็ให้ย่ำเละเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเจ้าของกลับบ้านไปแป๊บหนึ่งไปทำธุระนะครับ โอ้ใช้ได้นะครับไปได้สบายนะครับถือว่ากำลังก็ผ่าน เออโดด อ้าวทีนี้เล่นเป็นแรลลี่เลย อ่า เมื่อกี้ <laughs> ใส่จะ เมื่อยแขน <laughs> โอ้ โอ้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แหมเบิ้ลเป็นมอไซค์เลยอ่ะ โอ้ <laughs> เอา จะเก็บใส่จะเก็บอีกเกาะนี้เอาให้ได้นะครับ บึ้ม โอ้ โดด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  อย่าเลยไปฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นเป็นราง อ๋ออ๋อใส่จะย่ำขวางใหม่นะครับ โอ้ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ